Just call my name, 'cause I'll hear
แบบนี้กับแบบนี้แบบไหนร็อกกว่ากัน ถ้า Devil Horn มีที่มายังไงไปหาคำตอบพร้อมกันได้ใน Back to the Biz เจาะเวลาหาธุรกิจครับ
สาวกเพลงร็อกคงรู้กันดี ว่าเมื่อเสียงกีตาร์สับรัว เสียงกลองสนั่น เสียงเบสกระหึ่ม พร้อมเสียงร้องสุดคลั่งดังขึ้นบนเวที ทุกคนจะพร้อมใจกันชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้ หรือที่เรียกกันว่าสัญลักษณ์เขาปีศาจแล้วแกว่งไปมาตามเสียงเพลงที่เดือดระอุ สัญลักษณ์นี้เริ่มจุติในวงการเพลงร็อกในช่วงยุค 70 โดยตำนานเพลงเฮฟวี่เมทัลอย่าง RonnieJamesDio อดีตสมาชิกวง Elf Rainbow Heaven and Hell และ Black Sabbath ตอนที่เขาเข้ามารับบทบาทแทนออซซี่ ออสบอร์นที่มักจะชู 2 นิ้วหรือ V sign ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพอยู่เสมอ ดิโอจึงได้พยายามหาวิธีทำให้ตัวเองโดดเด่นน่าจดจำด้วยการชูสัญลักษณ์เขาปีศาจจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความนิยมขั้นสุด แต่ที่หลายคนไม่รู้ก็คือ ที่จริงแล้วสัญลักษณ์นี้ไม่ได้หมายถึงเขาปีศาจและมันแทบจะตรงข้ามกับสิ่งที่คนจำนวนมากเข้าใจ แม้ศิลปินเฮฟวี่เมทัลมักทำเพลงที่พูดถึงปีศาจและที่บูชาซาตานและการนองเลือด หรือพิธีกรรมอัญเชิญวิญญาณ ซึ่งสอดคล้องกับสัญลักษณ์เขาปีศาจเป็นอย่างดี แต่ที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย ดิโอเคยอธิบายเอาไว้ว่า ตายายของเขาเป็นคนอิตาลีที่ย้ายมาอยู่อเมริกา พวกเขามีจิตสัมผัส และสมัยเด็กเมื่อเขาไปไหนกับยาย ยายมักจะชูมือแบบนี้ใส่ผู้คนอยู่เสมอ ซึ่งเขาก็มารู้ที่หลังว่ายายทำเพื่อปกป้องพวกเขาจากสิ่งที่เรียกว่ามาโลอิก หรือสายตาอาฆาตตามความเชื่อของชาวอิตาเลียน ที่เป็นเหมือนกับคำสาปหรือทำให้โชคร้าย โดยวิธีป้องกันภัยร้ายจากสายตาอาฆาต คือการใช้เขาวัวแทนเครื่องราง การทำมือรูปแบบนี้จึงเป็นตัวแทนของเขาวัวเพื่อใช้ปัดเป่าความชั่วร้ายไม่ใช่เพื่ออัญเชิญมัน นอกจากนี้ในศาสนาพุทธนิกายมหายานและศาสนาฮินดู มันคือภาษามือศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกกันว่ากรณมุทรา หรือที่หมายถึงการสะกดมารใช้เพื่อกันภัยขับไล่สิ่งชั่วร้ายและปัดเป่าพลังงานลบออกไปจากร่างกายและจิตใจ ท่านี้จะต่างจากเขาปีศาจของชาวร็อกเล็กน้อย โดยนิ้วโป้งจะกดไว้ที่นิ้วกลางและนิ้วนางถูกงอไว้ ใช้ชูขึ้นระดับหัวใจ ในบางตำราเชื่อว่าท่านี้ช่วยในการบำบัดโรค บรรเทาความวิตกกังวล และความกลัวในจิตใจได้ด้วย เพราะงั้นชาวร็อกจึงไม่ต้องแปลกใจไปว่า ชูมือแบบนี้ในคอนเสิร์ตทีไรเรียกผีเท่าไหร่ก็ไม่มาสักที เพราะหากคนนับพันทำสัญลักษณ์แบบนี้พร้อมกัน เป็นผีตนไหนเจอแบบนี้ก็ต้องเผ่นแนบเป็นแน่ อย่างไรก็ตาม RonnieJamesDio ก็เคยพูดเอาไว้ว่า ผมจะไม่อวดอ้างเหมือนตัวเองสร้างนวัตกรรมอย่างล้อรถขึ้นมาหรอกนะ ผมมั่นใจว่าต้องมีคนที่เคยทำท่านี้มาก่อนผม แต่ผมนี่แหละที่ทำให้มันกลายเป็นที่นิยม
You will face your inner demons. Now go, my son, and ride.
สุดท้ายนี้ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ว่าเพลงร็อกในดวงใจของคุณคือเพลงอะไร ส่วนตอนหน้าเราจะพาย้อนไปดูเรื่องอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมกันได้ใน Back to the Biz เจาะเวลาหาธุรกิจ
Maybe it's the way you gotta spread a lot of rumor, trying to keep it know you live a spice and label when you realize. Step up first. I guess it's time to bury your ass with the